เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้ปุ้ยก็อยู่ที่ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย สาขาหน้าสันติอโศกค่ะ ซึ่งตอนนี้ร้านก็เปิดขายอาหารมังสวิรัติแล้วนะคะ โดยการซื้อกลับบ้านเท่านั้นค่ะ ยังไม่อนุญาตให้ลูกค้านั่งทานในร้านนะคะ รายการอาหารก็มีหลากหลายชนิดนะคะ ราคาเพียงกล่องละ 25 บาทเท่านั้นค่ะ วัตถุดิบของทางร้านก็จะเป็นผักไร้สารเคมีทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็อาหารของเราก็จะปรุงโดยไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ทางร้านเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนวมินทร์ 44 ถึง 48 ก็อย่าลืมแวะมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ